นี่เทคนิคการ ถ่ายคนกลางลำน้ำนะครับ สั่งแยกแล้วครับไปครับ ลำทางนี้นะครับ
ให้สัญญาณด้วย
ขอสัญญาณ
เอาเข้าไปก่อนนะพอใกล้ๆเรือปุ๊บเนี่ยเราหักออกเราไป โอเคนี่ขึ้นไปเลยนี่ขึ้นไป ครับ โอเคก่อน โอเค ถ่ายคนมา ครับ มานี่เร็วมาเร็ว
ครับประกบถ่ายคนซ้ายขวา
ใครยังไม่ได้ขับมีไหม
ใครยังไม่ได้ขับ
ใครยังไม่ได้ขับเรือประกบบ้าง ยังดูถ้าเป็นคนครับวันที่มาเดี๋ยวจะประกบเดี๋ยวจะฝึก ต่อเข้าคู่สามลำลำต้นลำกลางลำเปล่าสองลำทุกคนเยอะอย่างเงี้ยแล้วก็ประกบแล้วก็ถ่ายลำถ่ายลำกลาง แล้วจะให้ถ่ายลำ เอาลำนู้นติดกล้องไว้ให้ติดลำนู้นถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้หน่อย แล้วเดี๋ยวที่เหลือคนมาอยู่ฝั่งนี้ครับ มาย้ายมา มาอีก มา ลองไม่อีกขึ้นมานะ มา มา รู้แหละ โอเค
ครับการประกบแบบสามลำ
อีกไหมอีกไหมอีกไหมไปอีก ให้หมดเลย
ขอนไม้ขอนไม้
ให้หมดลำเลย แต่แล้วให้สัญญาณวิ่งไปเลยนะครับไปประกบเข้านะ อันนั้นถ่ายวิดีโอไว้มีป่ะ อ๋ออันนี้คนถ่ายแล้วกันโอเคครับมา
ขวาขวาขวา
เราจะรอพี่ เรือเราเร่งพี่ อันนี้ประกบสามลำ
ไปพร้อมกันครับ วิ่งไปเรื่อยๆ วิ่งไปเรื่อยๆ ไป โอเค ล็อกเรือ สามลำ ถ่ายเรือขึ้นเลย ถ่าย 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 โค้ง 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 โอเค แยก แยก
นี่ครับ ถึงแล้วพี่